สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ วันนี้มี มาอีกแล้ว พี พี วี นะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ก็พอดีมันมีรถเข้ามาเยอะนะช่วงนี้นะครับคันนี้ เพิ่งหลุดจองมานะครับ เข้ามาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูปไม่ได้ถ่ายคลิปลงเลยเพราะว่ารถเพิ่งหลุดจองมานะครับ เป็นรถครอบครัวนะครับของค่ายโตโยต้านั่นเองนะครับรถสวยมากจริงๆคันนี้ผมยอมรับเลยนะครับคานหน้าฝากระโปรงภายในสะอาด รถไม่มีรอยเลยนะครับคันนี้นะ เป็น Toyota Fortuner นะครับ สองจุดสี่ วี นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ราคา เก้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ เป็นสีเทานะครับ ไม่ใช่สีบรอนซ์นะ สีเทานะ สีนี้ค่อนข้างหายากนะครับ สีเทามันจะมีเทาเข้มกับเทาอ่อนนะครับสำหรับในตัว Fortuner นะครับ คันนี้ต้องบอกว่า สวยจริงๆนะครับ เป็นเครื่อง สองจุดสี่ วี นะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ คือรถนี่สภาพแบบเดิมทั้งคัน รถสวยสุดๆเลยคันนี้ที่ผมอยากนำมาถ่ายนะครับ จริงๆจะเปลี่ยนไปถ่ายรถกระบะเหมือนเดิมแล้วนะครับ เพราะว่าถ่าย พี พี วี มาหลายคันแล้วนะ เดี๋ยวกลัวท่านผู้ชมจะ เบื่อกันนะ แต่ผมอยากแนะนำคันนี้นะ เพราะว่ารถสวยมากนะครับ เป็น สองจุดสี่ วี ปี สิบเจ็ด นะครับ ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ เป็น เป็นตัว New Fortuner ที่เรียกได้ว่า โฉมที่แบบเขาเรียกไงอ่ะ คือในราคาเลนส์ที่อยู่ประมาณ เก้าแสน แปดแสน ปลาย เก้าแสน นะ ไม่เกินหนึ่งล้านนะครับ คันนี้ก็ ต้องบอกว่าจริงๆมาไม่นานอ่ะ แล้วก็จะหลุด ก็คือมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปนะ รถที่เป็น ตัว All New Fortuner ครับ จะอยู่ที่นี่ไม่นานนะ ที่ราคาไม่ถึงล้านนะ ก็ยังไงก็ต้องขอแนะนำคันนี้ไว้ด้วยนะครับ เป็น Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี นะครับ ปี สิบเจ็ด นะครับ ราคา เก้าสองห้า เลขไมล์ หนึ่งแสน ต้นๆ เท่านั้นเองคันนี้นะ ต้องบอกเลยนะครับว่าสวยจริงๆนะครับ ผมอยากแนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้เลือกรถที่คุณภาพดีนะครับ แล้วก็คัดเกรดซื้อรถกับบริษัทที่ได้รับมาตรฐานอะไรต่างๆดีเยี่ยมนะครับ ไฟหน้าตรงนี้ก็เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มี Daytime นะครับ เป็น แอล อี ดี แบบ Bi-Beam นะครับ ดูเนื้อสีนะครับ สีแท้เดิมทั้งคันนะครับ ไม่มีทำสีนะครับ ดูฝากระโปรงนะ ให้ดูเงาแสงเงาสีกันเลยนะครับ รถเดิมๆนะครับ รถเรามาเพิ่งเข้ามานะ เป็นสภาพนี้เลยนะ หล่อมาก มีไฟตัดหมอกนะครับ ครอบไฟตัดหมอกก็จะเป็นโครเมียมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เป็นรถที่น่าใช้นะครับ งวดผ่อนก็ไม่แพงนะ คือจริงๆตัว เก้าแสน ถ้าฟรีดาวน์แล้วได้ดอกเบี้ยพิเศษก็จะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นเจ็ด หมื่นแปด หมื่นเจ็ด ประมาณนี้นะครับ ในกรณีที่ฟรีดาวน์นะครับ ก็ยังผ่อนอยู่ หมื่นเจ็ด อยู่ เป็นรถ พี พี วี ที่น่าใช้นะ ผ่อนสองคนนะ กับแฟนกับภรรยานะครับ ผมมองว่า ได้อยู่นะครับ คันนี้นะ ก็ซื้อทีเดียวจบเลยนะ ไปได้ทั้งครอบครัวนะครับ คันนี้ติดฟิล์มรอบคันมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยมากนะครับ เป็นแม็กตรงรุ่นเลยนะครับ เป็นแม็ก two-tone นะ เป็นสี เทานะครับ สีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ แล้วก็ปัดหน้าเงามานะครับ มีดิสเบรกคู่หน้ามาให้เป็นยางของ Bridgestone นะครับ คันนี้นะ เป็นยางปีอะไรเดี๋ยวผมแอบดูก่อน เป็นยางปี สองพันสิบเก้า นะครับ เป็นยางปี สองพันสิบเก้ นะครับ ดอกทุ่มๆเลยนะ ช่วงล่างเดิมๆนะครับคันนี้นะ ชุดคอยสปริงอะไรต่างๆเดิมหมดนะครับ มันจะแตกต่างกับตัว ที อาร์ ดี ก่อนหน้านี้นะ ถ้าตัว ที อาร์ ดี คอยสปริงเป็นสีแดงมันจะเป็นชุด คอยสปริงของเขาแยกต่างหากนะ คันนี้ก็กระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับ กันสาดเป็นสีดำด้านนะ จะแปลกไปนะ ปกติกันสาดจะเป็นแผ่นใสๆนะ แต่อันนี้เป็นดำด้านนะครับ ทั้งสี่บานเลยนะครับ ติดมาจากศูนย์นะครับ สวยมากนะครับ ด้านข้างก็มีกาบบันไดด้านข้างมาให้นะ เป็นสีเทานะครับ แล้วก็ ด้านบนเป็นสีดำด้านนะครับ ดูเนื้อสีนะ สีแท้เดิมทั้งคันนะ ดูเงาแสงเส้นแสงได้เลย อันนี้ผมจอดรถให้แสงตกกระทบทั้งคันนะครับ ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ชมนะว่ารถ ของบริษัทเพชรยนต์นะครับ ตัวรถนะไม่มีย้อมแมวนะครับ ไม่มี พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับ ตัดแต่งตัวถังแต่อย่างใดนี่ดิสเบรกสี่ล้อนะ ถ้าเป็นช่วงปี สิบหกอ่ะ ตัว Fortuner จะเป็น ดัมเบรกหลังนะครับ เป็นดิสคู่หน้า แต่พอปี สิบเจ็ด ขึ้นไปนะ ปลายปี สิบหก อ่ะ ชุดที่เป็นตั้งแต่พฤศจิกาขึ้นมาของปี สิบหก พอมัน เข้าปลายปี สิบเจ็ด ปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนเป็นดิสสี่ล้อหมดเลยนะครับ บางทีท่านผู้ชมหลายท่านนะโทรมาถามว่านี้มีดิสไหม มีดิสไหม มีนะครับสำหรับปี สิบเจ็ด คันนี้ก็มีดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับ ก็เอาอยู่แน่นอนนะครับ ระบบความปลอดภัยนะ รถสมัยนี้ก็จะมีระบบ traction control นะ การลื่นไถลอะไรช่วยระบบช่วยผ่อนแรงเบรกอะไรให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ต้องบอกว่ารถเดิมนะครับ รถสวยมากเลย ติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยนะครับ เป็นสีเทาดำเนาะ ทะเบียนเลขสามตัวนะครับ แปดสามสี่ นะ ใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกสองหกสี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านล่างแล้วกันนะ เพราะว่ารถนะครับ ไม่มีแบบว่าจอดแช่น้ำแน่นอนนะครับ ดูโช้คนะครับ ดูคอยสปริงนะครับ ดู คานหลังนะครับ เนี่ยรถเดิมๆนะครับ สวยๆเลยคันนี้ สายไฟเดิมทุกจุดนะครับ เดิมหมดเลยนะครับ คันนี้มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับ คาดหลังก็มีโลโก้ Fortuner เหมือนเดิมนะ ตรงรุ่นเลยนะครับ แล้วก็มีเส้นตัดโครเมียมเนี่ย ทั้งคันนะครับ ยาวไปถึงด้านหน้าเลยนะครับ คือดีไซน์เขาต้องบอกว่าร่วมสมัยและหล่อมากเลยนะครับ กระจกแท้นะโตโยต้าทุกบานเหมือนเดิม ภาพรถของบริษัทเพชรยนต์นะ ด้านหลังก็มีใบปัดน้ำฝนนะ มีไล่ฝ้า ไฟเบรกดวงที่สามที่สปอยเลอร์นะครับ อันนี้เป็นสปอยเลอร์แท้เดิมศูนย์นะครับ มันมาอย่างนี้นะ ผมขยายให้ดูด้านบนดีกว่านะเนี่ยด้านบนนะครับ ก็จะมีครีปชาร์กนะครับ แล้วก็ เป็น rack หลังคานะครับ สองจุดนะ สีเดิมๆทั้งคันนะครับ ตัวรถนี่ต้องบอกว่าสวยจริงๆคันนี้นะครับ แบบไม่มีแบบหลังคาบุบเบิบอะไรไม่มีนะครับ รถเดิมนะครับ เดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดู อันนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ นี่เรากดแล้วเราถอยออกมานะมันเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ปรับได้สามระดับนะครับ บางทีใครตัวสูงตัว เตี้ยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ปรับได้นะ เพราะฝามันเปิดสูงมากเลยนะครับขนาดผมสูงร้อยแปดสิบเดินไปหัวยังไม่ติดเลยนะครับ ฝา นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูโครงสร้างกันก่อนนะ โครงสร้างเดิมๆนะ คันนี้ราคา เก้าสองห้า นะครับ เม็ดอาร์คโรบอทโรงงานอยู่ครบนะครับ คำโช้คท้ายนะครับ นี่ ตรงเนี้ยถ้ารถแบบโดนท้ายมาอะไรต่างๆมานะ ตรงนี้นะทำแบบนี้ไม่ได้ อันนี้ผลิตออกมาจากศูนย์โตโยต้าเป็นแบบนี้เลยนะครับ เดิมๆนะครับ หัวน็อตเดิมๆ ไม่มีขยับ ไม่มีขัน นะครับ ก็คือรถที่บริษัทเพชรยนต์ของเราเน้นขายคุณภาพนะครับ ซื้อรถไปนะไม่ต้องซ่อมเลยลูกค้าออกได้ทุกจังหวัดเลยนะครับ นี่นะ เราให้ดูนะครับบอดี้เดิมๆสีสดๆนะครับ สีเดียวด้านนอกด้านในสีเดียวกันกับตัวรถหมดเลยนะครับ ให้ดูโครงสร้างรถก่อนนะว่าเดิมขนาดไหนนะครับ คันนี้ราคา เก้าสองห้า นะครับ สนใจติดต่อได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ คันนี้ได้ของเยอะมากเลยนะเนี่ย ได้พรมกระดุมไปด้วย ชุดหนึ่งก็ประมาณ สี่ห้าพันนะพรมกระดุมเนี่ย คือมีตั้งแต่ด้านหลัง มีทั้งหมด ห้า ชิ้นนะ มี ห้า ชิ้นแล้วมีตรงนี้แล้วก็ด้านหน้าสองนะครับ มีตรงนี้ ตรงนี้นั่งหน้าสองนะครับ ครบเลยนะครับ ตัวเบาะก็เป็นสีน้ำตาลนะ ยังไม่ได้แกะใช้เลยครับเนี่ย ตัวเบาะเป็นสีน้ำตาลนะครับ จะมีบาร์จับแล้วก็มีแอร์ด้านหลังสองช่องนะ สไตล์ พี พี วี ของ Toyota นะครับ คือภายในห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยกว้างนะครับ ถ้าเราพับเบาะขึ้นไปนะ ตัวเบาะเนี่ยมันจะมันจะแทบเขย่าเนี่ยน้อยมากเลยนะ เพราะว่าเบาะมันตั้งตึงอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเอาลงเราก็กางขามันออกนะครับ แล้วมันตรงล็อกตรงเนี้ย มันก็จะลงกับล็อกตรงที่อยู่ตรงพื้นพอดีนะครับ มันจะล็อกแน่นไม่มีขยับเลย ผมมองว่าราคา เก้าสองห้า นะครับ ยังน่าสนใจนะครับ ก็คือรถอ่ะมีเข้ามาน้อยนะครับ ในตัว All New Fortuner ที่ราคาไม่ถึง หนึ่งล้านบาทนะครับ เป็นฝาท้ายไฟฟ้าค้ำโช้คไฟฟ้านะครับ ก็ใครที่สนใจออกรถนะครับ คันนี้นะครับ หรือคันอื่นๆก็ติดต่อเข้ามาได้นะ ตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูห้องโดยสารนิดนึงนะครับ นี่นะครับ คือเบาะแถวสามของ Fortuner นั่งได้จริงนะครับ และกว้างนะ เนี่ย ผมถ่ายออกไปนะครับ แล้วก็วิสัยทัศน์ในการมองกระจกหลังของเขาอะดีนะครับ เพราะว่ากระจกหลังเขามันบานใหญ่ คือเนี่ยพับเบาะขึ้นนะครับ ถ้าตั้งเบาะลงก็นั่งได้ ผมสูง ร้อยแปดสิบ วันนั้นผมนั่งที่มันเป็นแท็กซี่ก็นั่งโอเคอยู่นะครับ นี่นะ ตัวเบาะก็เป็นสีน้ำตาลนะ สีเหมือนกาแฟกาแฟนะครับ คมเข้มนุ่มนะครับ สุขุมนิดนึงนะครับ เบาะเดิมๆนะครับ ผ่านการใช้งานน้อยนะ ตัวปีกเบาะข้างๆข้างบนอะไรก็เดิมหมดเลยนี่นะครับ เบาะแถวสองเนี่ยไม่ค่อยได้นั่งนะครับ ไม่มีขีดขาดเลย ไม่ได้หุ้มใหม่นะ เบาะเดิมนะครับเนี่ย มีที่เท้าแขนมาให้นะครับสำหรับ Fortuner คันนี้ก็ใช้ก็กดมันจะมีที่วางแก้วน้ำอยู่นี่นะครับ มันจะเป็น soft touch อ่ะปิดอย่างนี้เวลาเปิดเปิดอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะไหลออกมา เวลาปิดปิดด้านข้างนะครับ มันจะล็อก ห้องโดยสารกว้างมากนะครับ เบาะแถวสองเนี่ยแผงประตูเป็นสีดำสลับกับสีน้ำตาลนะครับ หุ้มด้วยหนังแท้มาเลยนะครับ ด้านบนก็มีช่องปรับอากาศนะครับ เราสามารถปรับแอร์จากข้างหลังได้เลยนะ ก็จะมีเนี่ยปรับเป็นออโต้ก็ได้เลือกได้นะครับ ไฟห้องโดยสารแสดงเป็น แอล อี ดี นะครับ นี่สว่างมากเลยนะ นี่นะครับ ก็คือแบบผมมองว่ามันยังเป็นรถที่น่าใช้นะครับ และคุ้มมากเลยนะ ใครที่กำลังลังเลนะครับ อยากหารถครอบครัวไปใช้งาน ผมก็แนะนำ Toyota Fortuner คันนี้นะครับ เป็นปี สิบเจ็ด นะ นี่มี Power Outlet Power Outlet แล้วก็เป็นปลั๊กอยู่นี้นะครับ เก้าสองห้า นะครับ กับปีรถปี สิบเจ็ด ดิสเบรก สี่ ล้อ แอร์แบ็ก เจ็ด ใบ พวงมาลัยมัลตินะครับ ปุ่ม Push Start นะครับ เกียร์ออโต้ หก สปีดนะครับ ขับเคลื่อน สอง ล้อ มีระบบ Paddle Shift มาให้ คือออปชันนี่ล้นๆ เหลือๆ เลยนะครับ คันนี้นะ โตโยต้าเนี่ยผลิตรถยนต์ออกมาได้ดีนะครับ ก็คือใช้ได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือค่า maintenance ในระยะยาวเนี่ยถูกมากๆเลยนะครับสำหรับโตโยต้าประตูเดิมนะครับเป็น Arc Robot อะไรอยู่ครบหมดเลยตามที่ผมแจ้งนะครับ รถที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะเป็นรถสวยนะครับ คัดเกรดคุณภาพดีนะครับเนี่ยกระจกเป็นออโต้ทั้งสี่บานเลยกดทิ้งได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็น central lock กับพับกระจกมองข้างไฟฟ้ามือเปิดเป็นโครเมียมตรงนี้เป็นสีเทานะครับ ตรงนี้เป็นสีดำสลับน้ำตาลนะครับรถเดิมๆนะครับ ช่องแอร์ปรับอากาศอะไรต่างๆ push start นะครับ ปุ่มเปิดหลังนะครับ ก็ฝาโปรงหน้าฝาน้ำมันนะครับเบาะก็เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับนี่นะครับ ใช้งานได้นะครับ เลื่อนหน้าถอยหลังปรับขึ้นปรับได้ตามระดับตามสรีระคนนั่งเลยนะครับ ตัวเบาะและหัวหมอนนี่ต้องบอกว่าใหม่มากนะครับ คือรถคันนี้เพิ่งเข้ามานะ แต่สภาพสวยจริงๆนะ ผมอยากนำเสนอนะครับ สวยมากเลยปีกมงปีกหมอนไม่มีฉีกนะครับ รถเดิมๆนะครับเบาะเดิมๆเนี่ยสวยจัดเลยคันนี้นะครับ ราคา เก้าสองห้า นะครับ รถปี สิบเจ็ด นะครับ ที่เท้าแขนตรงกลางก็เปิดได้นะครับ มีที่เก็บของให้ด้วยนะ ซ่อนตังเมียได้เหมือนเดิมนะครับ หนังตรงนี้ก็จะเป็นนิ่มๆนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวเบาะนะครับผม แล้วก็แน่นอนนะที่ขาดไม่ได้คือระบบ Eco Mode และ Power Mode แล้วก็มีปุ่มที่การลื่นไถล Traction Control นั่นเองนะ เวลาเราขณะฝนตกอะไรอย่างเงี้ย คือรถมันจะเปิดใช้ของมันอยู่แล้วนะครับ อัตโนมัติ ถ้าเรากดคือเราปิดมัน พอเราปิดมันล้อทุกล้อมันจะทำงานอิสระนะครับ อิสระที่หมายถึง เขาจะไม่มีระบบควบคุมแบบผ่อนแรงแล้วก็ถ่ายเทนะครับ แรงบิดแรงอะไรได้เลย รถมันก็จะทำงานเป็นธรรมชาติเหมือนรถสมัยก่อนเลยนะครับ ตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้หก speed นะครับ มี พี อาร์ เอ็น ดี นะครับ แล้วก็สามารถปรับเป็น Tiptronic บวกลบได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นช่องเสียบกุญแจแล้วก็เลื่อนคันเกียร์นะครับ หัวเกียร์ก็เป็นหนังสีดำนะ ตัดกับสีเทานะครับ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดูดีกว่า นี่นะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction เดิมๆนะครับ นี่เสียงเครื่องเนียนๆเลยนะ ผมมองว่ายังไงก็คุ้มนะคันนี้นะครับ เก้าสองห้า นะครับ พวงมาลัย multifunction เนี่ยไม่มีแบบถลอกไม่มีอะไรเลยนะ ตรงนี้กดเปลี่ยนเมนูหน้าจอด้านบนนู่นนะครับ เลือกได้เห็นไหมครับ เนี่ยกดจากตรงนี้ก็เปลี่ยนดูได้จากตรงนู้นเหมือนกันนะครับ เก้าสองห้า นะครับ คันนี้นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันเก้าร้อย กิโลเนี่ยที่ผมบอกว่าไมล์แสนต้นๆเองนะครับ ราคา เก้าแสนสองหมื่น นะ ยังไงก็คุ้มนะครับ ระบบหน้าปัดเลนไมล์จอเดิมไฟออโต้นะครับ มีระบบเกียร์ Paddle Shift มาให้นะครับ อยู่หลังพวงมาลัยซ้ายขวาเลยนี่นะครับ ฝั่งนี้เป็น Entertainment นะครับ เหมือนแน่นอนอยู่แล้วใน Toyota ก็ volume ปรับคลื่นอะไรต่างๆนะ ตัวแอร์ก็เป็นออโต้นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ เนี่ยเราขึ้นมาใช่ไหมตอนนี้มันปิดอยู่นะพอเราจะใช้เรากดออโต้ทีเดียวเองนะครับ แล้วเราก็หมุนเลือกอุณหภูมิว่าเราอยากให้แอร์ทำงานในอุณหภูมิเท่าไหร่ อ่าผมชอบ ยี่สิบสี่ ก็เปิด ยี่สิบสี่ แล้วเขาก็จะปรับทิศทางอะไรของเขาเอง ความแรงของเขาเองนะครับ เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาเลย ด้านล่างมีพอร์ต ยู เอส บี แล้วก็ power outlet ด้านซ้ายนะครับ Air Auto ใช้งานง่ายนะ เนี่ย ฝั่งนี้ก็ปรับความแรงพัดลมถ้าเราไม่ชอบออโต้นะครับ อย่างสมมติมันแรงไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ คอนโซลตรงกลางก็เป็นหนังนะ ตัดกับสีเทานะครับ ตรงนี้มี cool box นะครับ อยู่นู่นเห็นไหมช่องแอร์นะครับ เป็น cool box ก็คือมันจะมีแอร์ออกเบาๆตรงนั้นนะ เอาไว้แช่เบียร์แช่นมให้ลูกอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะใช้ในสถานการณ์แบบไหนนะครับ ผมมองว่าคุ้มมากคันนี้นะครับ เก้าสองห้า นะครับ กับ Fortuner Model Year ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะครับ เครื่อง สองจุดสี่ วี นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจออกรถนะ ติดต่อได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะผมให้ดูฝาโปรงเลยนะครับ เพราะว่าเขาว่ารอถ่ายคลิปพอดีนะครับ เดี๋ยวมันจะเวียงๆนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมเปิดดูแล้วรอบหนึ่ง ซึ่งฝาโปรง Fortuner เนี่ยหนักมากนะครับ หนักมาก แล้วรถเขาสูงนะ ฝาโปรงก็หนักนะครับ เนี่ยนะครับ ชุดเดิมๆ ฝากระโปรงเดิมๆ แล้วก็มีกันความร้อนอะไรเดิมหมดนะครับ ดูได้เลยนะครับ ว่ารถเดิม ฝาเดิมเนี่ย มี mark มีอะไรเม็ดอาร์คอะไรเดิมหมดเนี่ย สติกเกอร์อะไรเดิมหมดทุกจุดนะครับเนี่ยรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ เนี่ย ฝาอะไรเนี่ยจิกได้อยู่นะ คือรถสภาพแบบสวยจริงคันนี้นะครับ ผมถึงอยากนำเสนอ ตอนแรกผมว่าจะไปถ่ายกระบะแล้วนะครับ เนี่ยน็อตนะครับ เดิมนะครับ ฝาโปรงไม่เคยถอดนะครับ ปั๊ม เอ บี เอส อะไรต่างๆนะครับ น้ำมันไม่มีรั่วซึมนะครับ ไม่มีเยิ้ม catalytic ยังอยู่นะครับ เทอร์โบอยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับ ตัวรถไม่มีแบบเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่นะ รถเดิมๆนะครับ คานหน้าซ้ายขวาเดิมสนิทนะครับ ดูได้เลยนะ คานสวยๆนะครับ เนียนๆเลยนะครับ รถคันนี้ปี สิบเจ็ด นะครับ ราคา เก้าสองห้า นะ ดูนี่ น็อตเนิร์ดอะไรต่างๆ ไม่มีถอดนะ แล้วเนี่ยยังมีตัว อาร์ อยู่เลยนะครับ ตัวนี้ที่มันเป็นรอยเพราะว่ามันเป็นรอยขาตั้งฝากระโปรงนะครับ คานหน้าเดิมเนี่ยสวยๆนะครับ ใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับ นี่แบตก็เป็นแบต แบตน้ำนะครับ เป็นแบตน้ำ เพราะว่ารถจริงๆรถใหญ่ผมก็อยากแนะนำไม่ใช้แบตน้ำนะครับ เพราะว่ามันไฟมันแรงนะครับ คือแบตแห้งก็ใช้ได้แหละ แต่มันก็มีอายุการใช้งานที่สั้นกว่านะครับ เลขเพจเดิมทุกจุด โลโก้มอกอยู่ครบหมดนะครับเนี่ยหัวน็อตซ้ายขวาฝากระโปรงนะครับ เดิมสุดๆ คันนี้ผมบอกเลยถึงอยากแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ กับรถครอบครัวนะครับ ของค่ายโตโยต้านะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดนะครับ นะครับ ก็เนี่ยอยากแนะนำคันนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหานะครับ รถครอบครัวไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับ อยากออกรถแบบราคาผ่อนไม่แพงนะครับ ฟรีดาวน์จัดได้เต็มออกได้ทุกอาชีพก็คันนี้เลยนะครับ Toyota Fortuner นะครับ สองจุดสี่ วี ปี สิบเจ็ด ราคา เก้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ สามารถติดต่อได้ตามเบอร์ด้านล่างนะครับ หรือจะแอดไลน์ได้เลยนะ มีข้อความทิ้งไว้ในลิงก์ใต้วิดีโอนี้นะครับ วันนี้ผมเนสเพชรยนต์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ